สวัสดีค่ะ FCTP ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ข่าวด่วนด่วนด่วนมากเลยนะคะครู ก็คือ วันนี้ก็เป็นอย่างที่เรารู้มามีการติดตาม สองคนก็คือ กุมารแคะกุมารคงนะคะก็มีการ ที่เราเดากันคืออะไรเกิดขึ้นนะ วันนี้มันมีการร้องเรื่องเจาะน้ำบาดาลนะคะแล้วก็ คือมันผิดพลาดตรงที่ว่า สายน้ำกับหนุ่มน้อยร้อยเอ็ดเนี่ย เขาไปแจ้งเขาทำตามหน้าที่ทุกอย่างนะคะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ออกหมาย ไม่ออกจดหมายหรือไม่ออกคำเตือนไม่ออกคำแจ้งให้กับนางหวายทราบว่าวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากร เข้าไปตรวจในบ้านนะคะเมื่อวานเนี่ยแซนก็ยังงงอยู่ว่านางบอกจะออกบ้านแต่เช้าแต่เช้า นางเหมือนบอกให้รู้ว่า วันนี้ที่มีคอนเทนต์เนี่ยนางถือว่าเป็นคอนเทนต์นะ เพราะนางวันนี้นางเหมือนว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะถ้านางได้รับหมายหรือได้รับคำ ได้รับจดหมายว่าจะมีเจ้าหน้าที่ลงนางก็คงจะรู้นะว่าไม่ใช่คอนเทนต์แต่วันนี้นางพูดเมื่อวานว่าจะออกบ้านแต่เช้า นั่นก็คือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรบอกกับนางไงนะอันนี้มันผิดพลาดตรงที่เจ้าหน้าที่ไม่มี จดหมายเตือนไปเลยว่าวันนี้นะคุณจุดๆๆนะจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจ บ่อบาดาลคุณนะไม่มีเลยแล้วนะ พอสายน้ำร้อยเอ็ด ไปที่สภ.ไปกับเจ้าหน้าที่แล้วไปลงที่บ้านนาง เขาไปตอนนั้นยังไม่รู้ว่านางไม่อยู่บ้าน สายน้ำกับร้อยเอ็ดเนี่ยคิดว่านางรู้และ นางได้รับ จดหมายแล้วว่าจะมีการลงวันนี้ แต่นางไม่ได้รับนะก็คือสายน้ำกับร้อยเอ็ดไม่รู้เรื่องเลยว่า นาง ไม่อยู่บ้านเพราะ น่าจะได้หมายแล้วน่าจะได้แบบใบจดหมาย ให้อยู่บ้านแล้วว่าจะมีคน ลงพื้นที่วันนี้นะก็คือพอไปถึงแล้วนะเจ้าหน้าที่ก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จหมดนะก็เป็นการที่ว่า สายน้ำกับร้อยเอ็ดเนี่ยจะไปตามว่าทำไมถึงไม่มีหมายแจ้งไปให้นางทราบว่าจะมีเจ้าหน้าที่ลงวันนี้นะความผิดพลาดก็คือตรงนี้นะโอ้โหพอนาง ไปนางจะไปบ้านใหม่ แต่นางไม่รู้ได้รับ การติดต่อทางไหน นางกลับมาเลยนะนางยังไม่ถึงบ้านใหม่เลย กลับมาด้วยความโมโหมาก นะนางบอกว่าน่าจะนางน่าจะดูไลฟ์ของสายน้ำ นะสายน้ำไปถึงบ้าน เพราะสายน้ำมีความคืบหน้าว่าไปถึงบ้านนางมีเจ้าหน้าที่ไปด้วยนะแล้วก็ไปถ่ายรูป ปั๊มนะ นางน่าจะรู้มาจากตรงนี้นางก็เลยไปไม่ถึงบ้านใหม่นางกลับมาที่บ้านนาง ตอนที่นางกลับมาที่บ้านนางรู้ไหมทุกคน นางเนี่ยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะคือพูดจาแบบ เขาเรียกอะไรใหญ่มากกลางมากอ่ะ คือเหมือนเป็น ผู้ยิ่งใหญ่แล้วโดนกระทำอ่ะ ใครรู้บ้างเอ้ยอยากรู้จังนะว่ามันเป็นตำรวจสภ.ไหน คำพูดนะ เดี๋ยว พี่ FC รู้ไหมว่าสภ.ไหนที่ไปลง บ้านหนูที่เข้าไปบ้านหนูนะนู่นนี่นั่นคือการพูดของนางอ่ะเหมือนว่าเจ้าหน้าที่อยู่ใต้อานัตของนางแล้วตอนนี้กล้าไปบ้านนางเหรออะไรเงี้ย เจ้าหน้าที่ นายไหนไปพี่ FC รู้ไหม เดี๋ยวจะเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันโอ้โหคือยิ่งใหญ่มากทุกคนคือนะ แซนจะนึกย้อนไปถึงลุงช่างตอนที่เจอ ผู้ร้องเรียน แล้วมีเจ้าหน้าที่ลงตรวจ ปั๊มบาดาล ลุงไม่มีอาการแบบนี้เลยทุกคนนางบอกว่าที่นางโกรธนางมีอาการแบบนี้ นะ เพราะว่าถ่ายรูปปั๊มของนางออกมานะคือเข้าไปในบ้านนางได้ยังไง คนมีความผิด เข้าใจไหมทุกคน ยัง คือแซนก็ไม่เคยพบเคยเจอคนแบบนี้นะ ถ้าเรามีความผิดแล้ว เราโดนร้องเรียนเราโดนโน่นโดนนี่ เราจะต้องเงียบไหมเราจะต้องรับสภาพไหม แต่นางอ้างเอาอันอื่นมาอ้างเพื่อตอบโต้อะ เพื่อบ่งบอกว่าฉันไม่เงียบให้ใครมาเหยียบฉันนะ คือรู้ว่าผิด ทั้งที่ผิดแทนที่จะเงียบ แต่นางอยากตอบโต้ โดยที่ไม่อยากให้ใครเห็นว่ามึงมารังแกกูไม่ได้นะ โดยที่ผิดอะ แต่เอาข้ออ้างอย่างอื่นมาอ้างว่าไปถ่ายรูปฉันออกมาโซเชียลขึ้นไลฟ์โน่นนี่นั่นนี่มันไม่ใช่เลย ต่างกันมากเลยทุกคนอันนี้เดี๋ยวแซนจะไปวิเคราะห์ เดี๋ยววันพรุ่งนี้แซนจะไปวิเคราะห์ตรงนี้ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเขาจะไม่ทำแบบนี้เขาโดน เขาก็ต้องไม่ใช่อาละวาดแบบนี้ทุกคนนางเข้าไปไลฟ์ถึงในห้อง คือขนาดผู้กองอ่ะยังบอกว่าแม่น้องผลไม้ให้เกียรติผมหน่อย โอ้โหทุกคนผู้หญิงคนนี้นะเหมือนปลาไหลแล้วก็ ขี้แพ้ชวนตี รู้ว่าผิดแต่พยายามเอาอย่างอื่นมาอ้าง เพื่อตอบโต้เพื่อจะกัดกลับ ถ้าเป็นหมาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ คือรู้ว่าโดน คือสมมุติว่าไปหมาตัวหนึ่งไปลักของเขากินแล้วโดนเจ้าของเขาฟาดกลับมาเงี้ย รู้ว่าไปลักผิด แต่จะต้องตอบโต้ให้ได้คือไปกัดเจ้าของคนนั้นให้ได้ก็คือแบบนี้แหละนะให้นางบอกว่าไง สิ่งที่นางเอามาอ้างเนี่ยนะนางทำเป็นโมโหเนี่ยนะ ก็คือกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองคือเอามาอ้างว่ามันโกรธที่เอารูปถ่ายแท้งของมันออกมา ใน YouTube เอา ทำไมอ่ะคุณกลัวเขาจะรู้ว่าคุณทำความผิดเหรอ เอาก็นี่มันเรื่องจริงอ่ะ เขาไม่ได้เข้าบ้านคุณรู้ไหม มันน่าคนอย่างนางหวายเนี่ยมันฉลาดจริงๆนะ มันเปิดประตูไว้อ่ะทุกคนเวลามันไปไหนมันเปิดประตูไว้เหรอฮะทุกคนเพื่อล่อให้คนเข้าไปแล้ว มันรีบโอ้โหผู้หญิงคนนี้นี่แผนการสูงมากนะดิก ตอนนึกถึงตอนที่มันจะหย่ากับผัวมันนั่นแหละแผนการสูงมากมันแผนการสูงมากมันเปิดประตูทิ้งไว้ มันรู้ พอจะรู้แล้วล่ะว่าเจ้าหน้าที่ลงไม่รู้ลงอะไรล่ะเพราะ ได้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ลงมามีแขกมาบ้านเธอไงเพราะมันขึ้นไลฟ์ตอนที่ขับรถจะไปบ้านใหม่นะมันบอกว่าตำรวจล้อมไว้หมดแล้วเนี่ยเห็นไหมมันรู้เนี่ยเห็นไหม มันรู้ว่าตำรวจจะมา มันเปิดประตูทิ้งไว้เลย นะคือล่อเหยื่อ ล่อเพื่อให้คนเข้าไปแล้วจากนั้นก็จะอาละวาดแล้วก็ฟ้องกลับแบบนี้โดยที่ตัวเองทำผิด แต่จะหาเรื่องอื่นกลบเกลื่อนคือผู้หญิงคนนี้มีพิษสุดๆเป็นพิษสุดๆเลยก็อ้างอีก เจาะน้ำบาดาลเหรอมันก็เจาะกันทั้งหมู่บ้านเหมือนนะเห็นไหม คือทุกคนเอาไปเปรียบเทียบนิสัยของลุงช่างคือตอนนี้นะคดีน้องผลไม้อะไม่แปลกเลยที่ลุงช่างเนี่ย โดนรู้ป่ะคือเจอผู้หญิงคนนี้อย่าพูดถึงลุงช่างเลยเก่งกว่าลุงช่างก็โดนขนาดผู้กองวันนี้นะผู้กองสภ.กกตูมโดนหนักมากเดี๋ยวเราไปดูนะทุกคน
พี่น้องถามหน่อย น้องถามหน่อยว่า เป็นตำรวจที่ไหนมาคะน้องถามก่อน ใครเห็นบ้างว่าเป็นตำรวจสภ.ไหนมา น้องยังไม่ได้ดูคลิปค่ะน้องไม่ได้ดูไลฟ์ วันนี้ต้องเจอกับตำรวจกกตูมหน่อยค่ะ ถืออำนาจอะไรเข้ามาในบ้านเรา ทำแบบนี้ตรวจสอบแบบนี้ ทุกคนทุกบ้านทุกหลังแล้วหรือเปล่า แล้วเนี่ยเอาหมายศาลมาไหม มาตรวจบ้านน้องมาค้นบ้านน้องเอาหมายศาลมาไหมอยากรู้ว่าตำรวจนายไหนเข้ามาแล้วถือวิสาสะเข้าไปในบ้านเราไปถ่ายรูปบ้านเรานะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายรูปทรัพย์สินในบ้านเรามีหมายศาลหรือเปล่าจะต้องไปถามเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอยู่ไหนนายอำเภออยู่ไหน กำนันอยู่ไหนไม่ดูแลทุกสุขประชาชนเลยในหมู่บ้านมีบ่อบาดาลกี่บ่อในหมู่บ้านทำอะไรผิดกันบ้างเจ้าหน้าที่เคยรับผิดชอบเคยตรวจเคยดูเคยรู้เคยทำอะไรบ้างไหมนะแล้วนี่ถือวิสาสะเข้ามาในบ้านเราอ่ะจะไปถามมีหมายศาลไหมมีหมายค้นไหมทำเพื่ออะไร ไม่มีการแจ้งเตือนไม่มีการนัดติดต่ออะไรเลยอยากรู้ นะวันนี้จะไปถึงอำเภอเลยคอยดูพื้นที่ป่าสงวนที่เนี่ยมีบ่อบาดาลกี่บ่อแล้วมีสิทธิ์อะไรเข้าไปในบ้านเราเอาหมายค้นมาหรือยังเรายินยอมหรือเปล่าคุณทำเกินไปไหม
มาต่อนะคะมาต่อตอนที่ไปอาละวาด ในห้องทำงานของผู้กองเลยนะคะก็คือตอนนี้เราก็ตามติดๆเลยนะคะ
มีตำรวจไปที่บ้านแล้วก็มียูทูบเบอร์ไปที่บ้านแล้วก็ไปถ่ายรูป ปั๊มน้ำที่บ้านด้วยค่ะหนูไม่อยู่บ้านหนูอยากรู้ว่าแบบนี้ก็ทำได้ด้วยเหรอคะ ตำรวจที่นี่ค่ะ รถกระบะตำรวจ2 คันค่ะสวนอยู่สวัสดีค่ะ ใครไปที่บ้านเมื่อกี้คะ ค่ะหนูอยากรู้ว่ามีหมายศาลมีหมายค้นอะไรไหมแล้วไปถ่ายรูปปั๊มน้ำที่บ้านหนูออกมาได้ยังไง ขออนุญาตถ่ายนะคะ เพื่อความโปร่งใสแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับหนูด้วยหนูไม่อยู่บ้าน แล้วมีคนไปไลฟ์สดด้วย
อ่ะโอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้กอง
ไอ้เดี๋ยวไอ้แม่น้องทีปิดประตูให้ผมขออนุญาตปิดโทรศัพท์นิดนึงแม่เดี๋ยวผมอธิบายฟังขออนุญาตนิดนึง
อธิบายตรงนี้เลยค่ะเพราะว่าคนที่ไปบ้านหนูก็ไลฟ์สดเหมือนกัน
เดี๋ ยวไม่จะพูดเดี๋ยวเขียนของผมจะฟังผมอธิบายแต่ถ้าแม่ เข้าใจผมหน่อยนิดนึง มันจะมีวิธีทางให้แม่ชมพู่เข้าใจผมนิดนึงเนาะ เข้าใจเจ้าที่ด้วยนิดนึงเดี๋ยวอธิบาย แม่ชมพู่
แล้วจะถามหน่อยว่าทำไมถึงไลฟ์สดที่บ้านหนูได้
ฟังก่อนแม่ชมพู่
อ่ะ
แม่ชมพู่ให้เกียรติผมหน่อยเนาะนิดนึงผมอธิบายจะได้จบ
หนูให้เกียรติค่ะแต่ว่าหนูไม่อยู่บ้านแล้วให้คนไปถ่ายไลฟ์สดที่บ้านหนูแล้วไปถ่ายรูปปั๊มน้ำที่บ้านได้ยังไง
แม่ชมพู่ฟังผมก่อนนิดนึง อุตส่าห์ผมกล้าทำเลยทำคดีของคุณมาตั้งแต่ต้นนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกันค่ะพี่
เดี๋ยวก่อนแม่ผมฟังผมอธิบายผมมีแนวทางออกให้อยู่คือผมก็จัดการทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราก็จะอธิบายให้แม่ชมพู่ฟังในส่วนนี้
ค่ะ
ให้แม่ชมพู่อารมณ์ดีเย็นๆนิดเดียวไม่มีอะไรมากมายหรอก ขั้นตอนนั้นไม่ยาก
รู้ค่ะแต่ว่าทำไมทำแบบนี้ ทำไมไม่แจ้งหนูก่อนแจ้งก่อนไม่ได้หรอคะการที่จะไปตรวจไปอะไรเพราะว่าปั๊มน้ำถ้าจะมีปัญหาเกี่ยวกับบ่อบาดาลก็รู้ว่าบ่อบาดาลมันไปไหนไม่ได้อยู่แล้วทำไมไม่แจ้งก่อนว่ามีการมาตรวจที่บ้านนะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไปที่บ้านได้แต่ว่าอันนี้ก็คือไปพร้อมกับยูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายบ้านหนูเลยอ่ะมันไม่ยุติธรรมไม่ใช่เหรอคะ
ก็คือ เจ้าหน้าที่ ทรัพยากรป่าไม้ได้รับมอบอำนาจมาเนาะในการเรียนร้องเรียนว่าแม่ชมพู่เจาะและใช้น้ำบาดาลตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
โดยได้รับอนุญาตหรือไม่ ก็เลยไปทำการ
นี่หนูเข้าใจว่าเป็นเรื่องของกฎหมาย
ก็เลยไปทำการตรวจสอบตามที่ได้รับร้องเรียนหรือตรวจสอบมา
แล้วคนที่ไปด้วยมีสิทธิ์ไลฟ์สดไหมคะ
ที่สุด
มีค่ะหนูมีภาพด้วยมีภาพปั๊มน้ำที่บ้านด้วยแล้วก็มีคนที่ไลฟ์สดอ่ะ เขายกภาพปั๊มน้ำที่บ้านด้วยไม่งั้นหนูไม่โกรธขนาดนี้ค่ะผู้กอง นะแล้วก็เลยมาขอความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยว่าทำอย่างนี้กับหนูก็ได้เหรอ ขอโทษนะคะที่โกรธนะ
คือ ไม่เป็นผู้อะไรนี้เดี๋ยว
ค่ะนี่เลย
ในส่วนนี้นะก็คือไปตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนาะลักษณะนี้ก็เลยไปขอความร่วมมือแม่ชมพู่
ค่ะ แล้วขอหรือยังคะ
ก็คือผมไม่ได้กับเจ้าหน้าที่ไปไม่พบแม่ชมพู่ก็เลยไม่ได้เข้าลักษณะนี้ในส่วนนี้ทำได้แนวทาง
แล้วแบบนี้นะคะ แล้วแบบนี้ล่ะคะเนี่ยมีสิทธิ์ทำเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมอธิบายข้อของเจ้าหน้าที่มาวันนี้
อันนี้หนูแจ้งความได้ไหมหนูถามจริงๆ
ก็คือเดี๋ยวอ่านท่านก่อนเป็นผู้เดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของวันนี้ที่เจ้าหน้าที่มาครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดโทรศัพท์ด้วยผู้
ค่ะ ไม่ค่ะ หนูกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ผมเก็บ
อธิบายต่อหน้า FC หนูเลยตอนนี้ด้วยเพราะว่าตอนนี้หนูอยู่กับลูกสองคน แล้วพวกพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ก็คือถ้าเราหนังสือโรงเรียนลักษณะนี้เพราะว่ามันก็คือขั้นตอนในการสอบ
ใช่ค่ะแต่ว่าไปไลฟ์สดแบบนี้ได้เหรอ
เขาโรงเรียนเขาไปไลฟ์สดตามหน้าบ้านใช่ไหมยังไง
แล้วเนี่ยแล้วผู้กองจะว่ายังไงล่ะคะเนี่ย ไลฟ์สดหน้าบ้านหรืออะไรนี้นะคะทุกคนนะให้ดูนะเนี่ย ภาพปั๊มน้ำบ้านหนูใช่ไหมคะ ผู้กองไปไหม
คือผมไม่แน่ใจหรอกว่าเป็นของใครก็คือลักษณะนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามาที่มาที่ไปยังไงมันต้องมีเบื้องต้น
แล้วตำรวจเมื่อกี้มีตำรวจไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีตำรวจไป
ไหนคะ
ผมครับไป
ขอ ยืนยันหน่อยค่ะว่าอันนี้คือภาพปั๊มน้ำที่บ้านหนูใช่ไหม
อันนี้ผมยังไม่ได้แน่ใจนะผมไม่ได้เป็นคนถ่ายเองนะลักษณะนี้
ค่ะ
เราไม่
ถ้าสมมุติว่าตำรวจยังไม่ถ่ายเองหนูขอถามหน่อยว่าถ้ามีคนที่เอาภาพปั๊มน้ำบ้านหนูมาแบบนี้ผิดไหมคะ
ก็ต้องดูทีนึงนะครับต้องดูว่าพยานฐานที
เขามีอำนาจไหม
ลักษณะนี้
หนูแจ้งความได้ไหมคะหนูถามหน่อย
มันแจ้งได้หมดแล้วครับเดี๋ยวเอาของทางนี้ก่อนเนาะนิดนึงไม่ต้องพูดลักษณะนี้ อันนี้เราแจ้งได้หมดนะครับลักษณะนี้ แต่ว่าผมขออนุญาตในส่วนนี้ก่อนไม่พูดเนาะ
ค่ะ โอเคหนูจะปิดเสียงให้ค่ะ
เอา ไม่ผมขออนุญาตปิดเลยครับ ผมขออนุญาตแล้วกันไม่พูดจะได้เป็นขั้นตอนจะได้เสร็จเร็วเพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนผมจะได้แจ้งวัตถุประสงค์ ส่วนนี้เนาะ
โอเคค่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่ะหนูขอถามหน่อยนะว่าไอ้ภาพนี้หนูแจ้งความได้ไหมเพราะมันเป็นภาพปั๊มน้ำบ้านหนู
โอเคครับ ได้ครับได้ ครับได้ไม่มีปัญหาขอเอาแค่นี้อ่านก่อน
แล้ว อันเนี้ยหนูถามหน่อยว่า มันเป็นความผิดเกี่ยวกับอะไรคะ
คือให้ผมรวบรวมหลักฐานก่อนเดี๋ยวก็แจ้งอีกทีเนาะ
โอเคก็ได้ค่ะ
โอเคเอาไม่พูดเดี๋ยวปิดโทรศัพท์แล้วนั่งคุยกับผมแบบนี้ จะได้เป็นแนวทางและหาทางออกร่วมกันลักษณะนี้ครับ
เดี๋ยวขอ ลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน